คิดถึงเรื่องครอบครัวที่มีกฎเหล็กที่บังคับใช้ได้อย่างจริงจังหรือเปล่า ในโลกของเซเลบริไทยแบบนี้มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ทั้งตื่นเต้นและน่าคล้ายจริงจนเราไม่อยากพลาด แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือเรื่องราวจากครอบครัวของป๊อก ภัสสรกร และมาร์กี้ราศีที่อาจทำให้คุณคิดหนักเรื่องความรักความจงรักภักดี และทรัพย์สมบัติในครอบครัวใหญ่โตแบบเซ็นทรัลอ่านต่อเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในบทสนทนาด้านในนี้เถอะ ลองนึกภาพดูสิในรายการ ป๊อกกี้ on the run ตอนล่าสุดที่ออกอากาศผ่านช่อง Mindset TV เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 คู่สามีภรรยา ป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์และมาร์กี้ราศีบาเลนซิเอกาได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อตาของตัวเองนั่นคือ เจ้าสัวสุทธิเกียรติ จิราธิวัฒน์ผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรเซ็นทรัลที่ยิ่งใหญ่นี่ไม่ใช่แค่การเยี่ยมเยียนธรรมดาแต่เป็นโอกาสที่เปิดเผยมุมมองส่วนตัวของครอบครัวที่หลายคนอยากรู้ ในช่วงหนึ่งของคลิปที่บันทึกไว้พวกเขาเริ่มจากการพยายามเปิดรอยสักให้แดดดี้ดูแต่ดูเหมือนแดดดี้จะไม่เห็นชัดป๊อกเลยลงไปเอาพระที่คอมาให้มาร์กี้ดูแทนและนั่นคือจุดที่บทสนทนาด้านในเริ่มร้อนแรงขึ้นนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดเพราะมันเผยให้เห็นกฎครอบครัวที่เข้มงวดจนน่าตกใจ เจ้าสัวสุทธิเกียรติเริ่มต้นด้วยการชี้ไปที่ลูกสะใภ้และกล่าวว่าขอร้องนะมาร์กี้ ป๊อกตอบอย่างอ่อนโยนรักมาก เจ้าสัวสุทธิเกียรติย้ำอีกครั้งรักมากนะ ป๊อกเล่าต่อรักมากนะไม่นอนอยู่ข้างๆนอนไม่หลับเลย แล้วเจ้าสัวสุทธิเกียรติก็หยิบพระที่คอของลูกชายมาสักการะพร้อมพูดเสียงดังห้ามมีคนอื่น ป๊อกหัวเราะและตอบไม่มีแน่นอนลงไปเอาพระแป๊บเดียวเตรียมอะไรกัน เจ้าสัวสุทธิเกียรติยืนยันแค่นี้อย่างเดียวเกี่ยวก้อยสัญญากันดีใจนะสองคนรักกันมากๆมาร์กี้ถามด้วยความสงสัยถ้าสมมติถ้าหนูจับได้หนูมาฟ้องแดดดี้แดดดี้เข้าข้างลูกตัวเองไหม เจ้าสัวสุทธิเกียรติตอบทันทีและเด็ดขาดโนไม่เข้าข้างเล่นงานเลยทรัพย์สมบัติคืนหมดไม่ได้เอาให้หลานๆหมด ป๊อกปฏิเสธไม่ให้ไม่คืน เจ้าสัวสุทธิเกียรติย้ำแดดดี้ก็ฟ้อง ป๊อกหัวเราะและท้าทายฟ้องเลยฟ้องไปเลยใช้เวลาหลายปี มาร์กี้พยายามแก้ไขไม่ใช่หนูมาแล้วแดดดี้ก็บอกว่าเห็นใจเขาเถอะนะเขาเป็นผู้ชาย เจ้าสัวสุทธิเกียรติปิดท้ายด้วยคำสัญญาสัญญาแล้วนะรักกันสองคนถ้ามีเรื่องอะไรบอกแดดดี้เลยแดดดี้จะเอาคืนทรัพย์สมบัติหมดเลย ป๊อกหันมาบอกภรรยาเข้าใจนะถ้าไม่อยากทรัพย์สมบัติหายก็เงียบๆไว้พร้อมหัวเราะ มาร์กี้ยืนยันเขาบอกจะเอาสมบัติให้ลูกฉัน และสุดท้ายเจ้าสัวสุทธิเกียรติพูดด้วยความพอใจแดดดี้ดีใจมากนะมาร์กี้เราสองคนเจอกัน นี่คือกฎเหล็กที่เจ้าสัวสุทธิเกียรติตั้งไว้ชัดเจนถ้าป๊อกนอกใจมาร์กี้เขาจะสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลงเพราะบางคนอาจคิดว่ากฎแบบนี้แสดงถึงความรักแท้ในครอบครัวที่ต้องการรักษาความจงรักภักดีหรือบางคนมองว่ามันเป็นการกดดันที่เกินไป ในโลกที่ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลากฎเหล็กแบบนี้ยังใช้ได้ไหม และถ้าคุณเป็นสมาชิกในครอบครัวจะเห็นด้วยกับการลงโทษแบบนี้หรือไม่บอกเราหน่อยสิในคอมเมนต์คุณคิดว่ามันยุติธรรมหรือว่ามันเป็นการแทรกแซงมากเกิน นับไปหรือจะมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจอีกบ้างมาแชร์ความคิดเห็นกันเถอะ